เร็ว สำออยสำออยรีบๆเดินเร็ว โอ้ยเร็วเร็วเดี๋ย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 ว เร็วเร็ว สำออยสำออยอีกเร็วเร็ว นี่มึงเดินหรือมึงเลื้อยเนี่ยโอ้ช้าช้า มองหน้าเหรอมองหน้าเหรอกำลังด่ากันอยู่ เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ภาษาไม่รู้เวลา ตายซะ จะมีเยอะอะไรนักหนาวะ ย่านเป็นปลาแซลมอนไงวะแม่งออกลูกมันเป็นร้อยสองร้อยตัว เอาเอาไป โอ้ย อีเวนตะไล ตายซะ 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 พวกเวนนรก เอา เป็นอะไรเอาตายเลย เอาเอายังดิ้นยังดิ้นดิ้นเหรอ เอาไป เร็วๆรีบๆเดินอย่าสำออย เออเออเออจะตายแล้ว เอายาใช้ไม่ได้อีกโอ้เจริญ ไม่ทันละไม่ทันละ ต้องอย่างนี้ขว้างระเบิดไปแล้วเอาไม่ได้อีก โอ้ยขว้างไม่ได้ขว้างไม่ได้เพื่อนเราโอ้ ไอ้เพื่อนเอา โผล่มาได้ไงเนี่ย อ่าเปลี่ยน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 เร็ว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  เร็ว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 อย่าช้าช้า เร็วอ๋อกระสุนใครวะ อ๋อเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอฮะเจ๋งเหรอ หือเอาระเบิดไปกิน ระเบิดดิวะเอ้า ทำไมมันระเบิดตรงนี้วะ มองหน้ามองหน้า มองหน้ามองหน้าเหรอมองหน้าเหรอไปตายซะ คิดคิด คิดคิดเจอพิษเอาเอาสวยละ เอาสำออยเอาไป เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย ยัดแม่งยิงกูหาพ่อมึงเหรอ เคยไปตบหัวแม่มึงไงวะซา นั่นนั่น อะไรอะไรอะไร หมอเก่งเหรอ โอ้ยกระสุนจะหมดอีกแล้ว ตายซะ น้ำออยเหรอ อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ย หมอหมอเมื่อกี้จะยิงใคร เอ้าเอ้าเอ้า ตายยากตายเย็นจังวะ มองหน้าเหรอ มองหน้าใช่ไหม เร็วๆรีบทำมาหารับประทานได้แล้ว เฮ้ยต้องฆ่าหมอก่อนเดี๋ยวไปฮิวใครอีกเอ้าตายก่อน เอ้าเอ้าพี่มาจากไหนเนี่ย พี่มาจากไหนเนี่ย ศรีธัญญาปล่อยมาเหรอ ตายซะ ถูไปก็ลกโลกพี่ตายไปดีกว่า ไอ้นี่ก็ลกโลกตายซะโอ๊ะระเบิดใครวะ เฮ้ยมานี่อือ โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอ้โห นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ใครใครใคร เก่งเหรอเก่งเหรอโอ้ยกระสุนจะหมดละ เออ มึงยิงกูยังไงนะเดียวตายวะ สัตว์ เฮ้ยแม่ง รอหมอดีกว่าขี้เกียจเดินกลับ หมอเร็วๆ เอ้าอีกแล้ว โอ้ ว่าไปเป็นแนวหลังดีกว่า เอาเพื่อนเอาไป เอา มาจากไหนอีกล่ะ เอาเฮ้ยหมอหมอ หมอ หมอไอ้นี่อยู่เออนั่นแหละ อ๋อนี่เป็นไรเนี่ยนอนทำไมเนี่ยฮะ ไปตายซะ ตายซะ เอาเอาไปไอ้สมอย เฮ้ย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  นี่ต้องอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ อืมเฮดช็อตฮ่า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  เออเอาอีกแล้ว เอาเฮ้ยเพื่อนข้างหลังอ่ะโอ้ไม่เห็นไงวะ โอ้กลับฐานดีกว่า เฮ้ยเร็วๆวิ่งเร็วได้แค่นี้ยังไงวะ เร็วๆเกิดมาที่แล้ว พ่อมันเต่าไงวะ เอา เอาใครปาแฟดมาเนี่ย เออเอาอีกแล้ว เอาหมอโอ้ โอ้ เขตจราจรหมอหมอโยนมาเออนั่นแหละ เอา ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย หมออีกรอบ โอ้ ไปก่อนดีกว่ากลับฐานกลับฐาน โอ้ยเหลือเวลาสี่ทีไหม ทำไงดีเนี่ย ต้องรอบหลังซะแล้วใครวะนั่นน่ะ คนหรือเปล่าวะอ้าวใช่ หมอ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 อยู่แนวหลังเหรอหมอหมอหมอเหรอหมอเหรอ หมอเหรอหมอหมอตายหมอตายซะ เป็นไรหมอเอ้ยไม่ใช่หมอนี่ว่ะ เออเอาระเบิดมายังไงวะหมอหมอหมอมานี่มานี่เร็วเร็วเร็วคนเจ็บอยู่นี่ เร็วเร็วเร็วยิงไอ้นี่เลย เอา แล้วแล้ว ไอ้นี่มันบ้าเปล่าเนี่ย โอ้ ฉลาดไปไหมเนี่ย หมอหมอหมอกลับมานี่ก่อนเร็วเร็วเร็วเอาหมอตาย เจริญแล้ว เอาเฮ้ยเลือดเลือดทำไมเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ เอาเฮ้ย มันฟื้นแล้วมันฟื้นแล้วเร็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 ว จะผ่านไหมเนี่ยโอ้ ใครมายึดอีกแล้ววะ เออระเบิด ระเบิดใครวะ เร็ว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 สบายเร็ว ซ้อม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 เร็ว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  โอ้ยไอ้สมอยนั่นเป็นไหนวะ โอ้จะตายแล้ว เอาฉีดฉีดเร็วเร็ว ไปตายกันให้หมดอือ เกมนี้ปาระเบิดได้แรงกรีจริง เออ หมอ หมอช่วยด้วย หมอหมออย่าอ้อมอย่าอ้อมเออทางนั้นแหละ หมอโยนยามา เร็วหมอ หมอไม่ต้องกลัวไม่มีใครหรอกเร็วๆ เอา โอ้ยหมอป๊อตนะวะ หมอแม่งโง่ปัญญาอ่อน เอาเฮ้ยเหลือหนึ่งนาทีตายละตายละ เอาหมอหมอเร็วๆหมอเร็วๆโยนมาให้นั่นแหละ เฮ้ยเอา ฉีดยาอยู่ดีตาย โอ้ โอ้ไม่ทันแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้ มี overtime ไหมว่าเกมนี้ อ่าไม่รู้แหละ อ้าวต้องก้มเหรอ อืมยิงใครยิงใคร ต้องมี overtime ไหมวะ overtime overtime โอ้ไม่มี overtime ตายแล้ว
Damn it.
โอ
Chen's neurotoxin killed the hostage.
้
There's nothing you can do for him now. Get the hell out.
โอ้เป็นนั้นว่าภารกิจนี้ไม่เสร็จนะครับ